ค่ะสวัสดี FC นะคะแฟนช่องทุกคนทุกท่านนะคะที่รับชมแอดมินอยู่ณตอนนี้นะคะค่ะแอดมินก็มาอยู่ที่วัด พระใหญ่นะคะบ้านระมาดคอนะคะ ตอนนี้ก็ มีการตั้งเสาขึ้นนะคะ ตอนที่บวงสรวงนะคะตอนนั้นนะคะก็ บวงสรวงจะสร้างนะคะ ปราสาทนะคะแล้วก็มุงหลังคาให้กับองค์ พระบรม ปฐมจักรพรรดินะคะถ้าแอดมินจำไม่ผิดเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะเข้าไปข้างในไม่ได้นะคะเนาะเพราะว่าทำงานอยู่นะคะอันตรายนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ทำงานตั้งเสานะคะว่าอลังการมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมคะ เสาสูงใหญ่นะคะมีแต่เหล็กทั้งนั้นเลยนะคะก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวแอดมินให้ท่านผู้ชมนะคะ ไปดูทะเบียนรถก่อนเนาะ ทะเบียนรถสวยๆนะคะเผื่อ นะคะ จะให้โชคให้ลาภท่านผู้ชมนะคะ แฟนช่องนะคะ ในงวดวันที่16กรกฎาคม2566 830331นะคะ 830331แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ รถคันนี้นะคะที่ ยกเสาตั้งขึ้นนะคะ พร้อมกับช่างนะคะเดี๋ยวเราไปสอบถามแล้วก็พูดคุยนะคะสนทนากับ หลวงพ่อกันดีกว่าเนาะค่ะเพราะว่าแอดมินก็เพิ่งจะมานะคะหลังจากที่บวงสรวงไปแล้วเนาะเพิ่งจะมานะคะเดี๋ยวเราไป พูดคุยสนทนากับหลวงพ่อที่ประจำอยู่ที่นี่ก่อนนะคะ นมัสการค่ะหลวงตา
สาธุสาธุสาธุ
จากที่ประจำอยู่ที่วัดพระใหญ่เนาะค่ะ
พระใหญ่
แทน หลวงพ่อรัศมี
จ้าจ้าใช่
ค่ะหลวงพ่อก็ไปอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะ
จ้า
ค่ะพอดีหลวงพ่อก็ให้ทีมงานแอดมินนะคะมาถ่ายทำ นะคะที่วัดพระใหญ่
จ้า
ค่ะบอกว่ามีการยกเสาขึ้นแล้ว
ยกเสาขึ้น
ค่ะแอดมินก็เลยมานะคะ ยกกี่วันแล้วคะหลวงพ่อ
เสาเอกเมื่อวันที่28
เสาเอก28
28แล้วก็ต่อเนื่องมา25 26 28แล้ว1 2 3มาเลยเรื่อย3วัน 4วัน3วันเนี้ย
โอ้ 3วันนี้เลย
จ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เสร็จยกเสา
โอ้ พรุ่งนี้ก็เสร็จใช่ไหมคะ
จ้า
คิดว่าพรุ่งนี้ก็เสร็จ ไหนหนูได้ยินคุณป้าบอกว่าเครนแรกมามันเล็กบ่
มามันยกไม่ไหว
มันเล็ก
มันเล็ก
อ๋อต้องเอาเครนใหม่
เครนใหม่มา
เอาคันใหญ่มา
คันใหญ่
โอ้เครนเล็กก็ยกไม่ขึ้นบ่คะ
ไม่ขึ้นแค่
อ๋อ
20 ตัน
20 ตัน
เอาเครนใหม่มา35ตัน
อ๋อค่ะ ยก3 วัน 4 วันก็เสร็จเนาะพรุ่งนี้ก็เสร็จเนาะค่ะ
พรุ่งนี้เสร็จ
ทั้งหมดกี่เสาคะหลวงพ่อหลวงตา
42
42 เสา42 ต้น
42ต้น
เป็นเหล็กทั้งนั้นเลยเนาะค่ะ
เหล็กบีมหมด
โอ้เหล็กบีหมด ทำหลังคาอะไรนะครอบอะไรนะ
ข้อพระใหญ่ปฐม
พระสมเด็จองค์ปฐมบรมจักรพรรดิเนาะ
จ้า
ถ้าแอดมินจำไม่ผิด <laughs> พูดยากมากเลย
พระบรม
ปฐม
ปฐม สมเด็จนะพระสมเด็จ
พระสมเด็จปฐมองค์
บรม
บรมจักรพรรดิเนาะ
จักรพรรดิ
เป็นสมเด็จองค์ใหญ่มากๆเลย
ที่ระมาคอเชษ
ค่ะ ค่ะ ทำที่มุงหลังคาเรียกว่าอะไรนะคะหนูลืมละ
เขาว่า มณฑลปราสาท
มณฑลปราสาท
จ้ะ
ถ้าเสร็จสรรพแล้วก็จะสวยงาม
สวยงาม
แบบนี้มาจากต่างประเทศเหรอคะ
ต่างประเทศ
โอ้มาจากต่างประเทศเนาะประเทศนอกนะคะ ค่ะเดี๋ยวแอดมินก็จะ
เดินถ่าย
ไปถ่ายทำบรรยากาศให้ท่านผู้ชม FC รับชมเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ค่ะเป็นงานใหญ่มากๆเลยนะคะ
จ้ะ สาธุสาธ
จ้ะสาธุสาธุค่ะ
ุ
ค่ะตอนนี้ก็ คนขับรถเครนนะคะก็บังคับ รถนะคะท่านผู้ชมตั้งเสาขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่นะคะ แอดมินไม่กล้าไปใกล้นะคะ อันตรายเนาะ พระสมเด็จองค์ปฐมบรมจักรพรรดินะคะท่านผู้ชมสมเด็จใหญ่มากๆเลยนะคะเป็นองค์ที่ใหญ่มากๆเลยนะคะที่ บ้านระมาดค้อนะคะ วัดพระใหญ่นะคะ ทะเบียนรถ830331นะคะท่านผู้ชม แอดมินก็ย้ำเหลือเกินนะคะ เหมือนว่าที่ผ่านมานะคะที่ว่า จอมปลวกนะคะอยู่ใต้ท้องรถนะคะแอดมินก็ย้ำออกทะเบียนรถจริงๆนะคะท่านผู้ชม05แล้วก็เห็นที่ข้างล่างนะคะ ก็เห็นเป็น051นะคะท่านผู้ชมเนาะ ตรงนี้ก็35นะคะ351นะคะ เสาสูงมากๆเลยนะคะ เป็นเหล็กนะคะท่านผู้ชมคะ แอดมินไม่กล้าไปใกล้เด้อนะคะ โอ้ช่างก็เชื่อมนะคะเพราะเวลา ยกขึ้นแล้วก็ต้องเชื่อมนะคะตอก เข้าไปด้านล่างนะคะเพื่อที่จะให้แข็งแรงนะคะเนาะ มืดนะคะท่านผู้ชม มืดแล้วนะคะนี่ฝนจะตก สร้างเสร็จถ้าสร้างนะคะ มณฑลปราสาทเสร็จก็จะมีการบวงสรวงใหญ่นะคะ อีกครั้งหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ สถานที่วัดพระใหญ่นะคะก็มี ปู่ศรีสุโธนะคะ มาขอโชคขอลาภได้นะคะท่านผู้ชมนะคะแต่ก่อนแอดมินก็ ติดตามนะคะ มาถ่ายทำตลอดแต่ว่าช่วงนี้แอดมินก็ต้องไปที่หลักกิโลเนาะ หลักกิโล เลขก็เข้านะคะ หลักกิโลกำลังเลขเข้านะคะยิ่งทุบยิ่งแม่นเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะแอดมินก็ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นะคะทาง วัดเนาะ พอดี หลวงพ่อบอกให้มา ถ่ายทำนะคะแอดมินก็เลยมานะคะ นี่มีแต่เหล็กทั้งนั้นเลยนะคะท่านผู้ชมเนี่ย สูง นะคะสูงมาก มาดูช่างก็ขึ้นนะคะท่านผู้ชมนู่นโอ้แสดงว่ามีบันไดขึ้น ช่างก็ขึ้นเลยนะคะ ค่ะแนวทางนะคะแอดมินก็ให้ท่านผู้ชมนะคะดูจากทะเบียนรถก็แล้วกันเนาะค่ะ เพราะว่าแอดมินนะคะไปถ่ายทำนะคะ ที่ว่าจอมปลวกอยู่ใต้ท้องรถนะคะ ไปกับคุณป้านกร้องวันนั้นนะคะ ก็ เจ้าของบ้านก็ถอยรถออกมาให้แอดมินถ่ายทำนะคะ พอดี นะคะเหมือนมีอะไรดลใจนะคะให้แอดมินนะคะก้มลงไปข้างล่างนะคะ พอก้มลงไปปุ๊บก็เห็นตรงเหล็กนะคะตรงล้อยาวๆนะคะ ก็จะมีตัวเลข 015 051 ประมาณนี้นะคะท่านชมแล้วก็ทะเบียนรถก็50ด้วยนะคะ66ถ้าแอดมินจำไม่ผิดนะคะ เจ้าของบ้านก็ถูกอยู่นะคะ เจ้าของบ้านถูก50นะคะให้แอดมินไปนะคะ ก็อันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับชมเป็นเพียงแนวทางนะคะเพราะว่า บวงสรวงเมื่อวันที่28นะคะก็เอารถเครนนะคะคันที่2นี้นะคะคันแรกก็ยกไม่ขึ้นนะคะท่านผู้ชมต้องเอารถเครนคันใหญ่นะคะคันสีเหลืองแล้วก็มีป้ายทะเบียน830331นะคะ แอดมินย้ำเลยนะคะว่า830331นะคะเผื่อ จะให้โชคให้ลาภก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะแอดมินก็หาแนวทางให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมนะคะ ค่ะ ถ้าชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ กำลังจะยกนะคะ เสาต้นที่สองมั้งนะคะ ท่านผู้ชมเนาะกำลังมัดนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศนะคะ เวลา เครนยกเสาขึ้นตั้งนะคะ ท่านผู้ชมนำมาแล้วนะคะ มาแล้วมาแล้วนะคะ
ตัวน้อยสั้นแปด